สวัสดีค่ะ วันนี้นะ วันนี้จะทำทาโกยากิกินเองที่บ้าน เครื่องปรุงก็มีนะคะ นี่ทาโกยากิผงสำเร็จ ผงสำเร็จของทาโกยากิ อันนี้ใช้ไปแล้วนะคะ อันนี้จะเหลือห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมนะคะ เราจะใช้ น้ำ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ น้ำ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ไข่สามฟอง แล้วก็จะมีอ่าอันนี้ เต็งกระเสือ เป็นแป้งทอดนะคะ แล้วก็จะมีอ่าอะไรนะ ขิง ขิงดอง เบนิโชกะ แล้วก็หลักเลย ตัวหลักก็คือขาดไม่ได้นะคะ ทาโกะ ทาโกะหรือปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกหนวดนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์นะคะ แล้ว มาดู วิธีทำกันค่ะ ขิงเราก็ซอยแล้วนะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ทาโกะเราก็ซอยเป็นชิ้น ให้มันใส่หลุมทาโกยากิได้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาผสมเครื่องนะคะ ผสมแป้ง น้ำ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เราก็ใส่ ทีละนิดค่ะ ตีไข่กับน้ำให้เข้ากันก่อนนะคะ ใช้ไข่สามฟองนะคะ น้ำ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เพิ่มน้ำนะคะ คนไข่ไข่กับน้ำให้เข้ากันนะคะ ให้ไข่แตก ต่อไปก็จะเอาแป้งลงนะคะ แป้งนี่ห้าร้อย ห้าร้อยกรัมนะคะ พยายามอย่าให้แป้งมันเป็นเม็ดนะคะ ให้แป้ง ตีแป้งกับน้ำให้เนียนเลยค่ะ ก็ผสมน้ำกับแป้งให้เข้ากันนะคะ เน้นนะคะ อย่า อย่าให้แป้งมันเป็น เอ่อ ก้อน ต้องให้แป้งละลายกับน้ำให้หมดค่ะ เนี่ยแป้งมันจะเป็นก้อนอย่างนี้ เราต้องตีให้มันแตกทุกอันนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองค่ะ กรองให้แป้งมันที่เป็นก้อนเนี่ยออกมา แล้วตีให้มันแตก นี่ก็เราก็จะได้แป้งที่มันเนียนนะคะ ทาน้ำมัน ทาน้ำมันให้ ให้ทั่วนะคะ แป้งจะได้กรอบ แล้วก็เหยาะแป้งนะ แป้งที่เราผสมแล้วนะลงไปยังไม่ต้องเต็มหลุมนะคะ เอาสักประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะเราจะใส่ทาโกะ เติมแป้งแล้วก็เหยาะ ใส่ทาโกะเลยค่ะ ก็โรยขิงค่ะ โรยขิงไป ขิงซอย ขิงดอง แล้วก็เติมแป้งนะคะ เติมแป้งอีก ให้มันเต็มถาด เต็มหลุม อันนี้จะเป็นทาโกยากิแบบแบบมินินะคะ เล็ก อันเล็กใช้ในครัวเรือน เสร็จแล้วเราก็ใส่เทงคัตสึค่ะ เทงคัตสึ แป้งทอด โรยหน้าด้วยหอมค่ะ แล้วก็รอให้ให้ข้างข้างล่างมันเกาะตัวกันก่อนนะคะ แป้ง แป้งเริ่มเกาะตัวแล้วนะคะ เราก็จะกลับ ก็ตัด ตัดเป็นช่องนะคะ ช่องที่เอ่อเป็นหลุมอะค่ะ กลับให้มัน ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกลับไปหมด ก็รวมแป้งเข้าไป มันอยู่ข้างใน แล้วเราก็กลับ คว่ำเลยค่ะ คว่ำ จับคว่ำเลยนะคะ ล้นๆออกมาก็ยัดมันเข้าไปค่ะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเอา เอาน้ำมันนะคะ น้ำมันมาทา เพื่อให้แป้งข้างนอก อ่า มันกรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วก็เติมน้ำมัน เริ่มกลมแล้ว เติมน้ำมันมันจะ ทำให้ ข้างนอกนะคะ กรอบนะคะ ข้างในจะนุ่มมากเลยนะ กรอบนอกนุ่มใน